สวัสดีนะครับผม คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สู่ผู้ทุกคนครับผม พบกับตา ส.นำโชค คือเก่า เพราะว่า เฮาได้บอก ผมบอกแล้ว ถ้า รัฐบาลไทยออก แล้วก็ต่อลาว ก็ต่อลาวคือวันพุธครับ ออก ผมมาพ้อครับ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่แน่นอนครับ ก็มารายงานให้ทราบครับ รายงานให้ทราบ รัฐบาลไทยครับ เพราะว่า ไอ้ตำราบอกวันจันทร์เฮาก็บอกไปแล้ว นี่คือรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนี้ เราบอกไป 58 ครับ ตรงๆ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายรูปเบิ่งตอนนั้นครับว่า แต่ 58 นี้เป็น ของอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ แต่ รัฐบาลไทยนี้มันไม่เข้า ตัววิ่งตัวออกกำลังกายนะครับ รัฐบาลไทยนี่ เข้าแต่ตัวจับคู่ให้ อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับ จับให้ 58 ออกล่างครับผม เต็มๆ เลยเล่าก็ได้ ถือว่าบ่พลาดครับผม แต่ว่าบาดนี้ ตัววิ่งตัวแล่นยังเป็นตัวเก่าครับผม ตัววิ่งตัวแล่น เฮาให้ ต่อวันพุธเลยนะครับ ต่อวันพุธคือ จับคู่หลุดครับ บัดวันพุธ ลาวพัฒนาครับ ตำราบอกปอกหลุดเด้อ สำหรับวันพุธนะครับผมหลุด หลังจากเขาติดต่อมาเจ็ดงวดหลุด บัดนี้เฮาก็สิเริ่มนับใหม่ครับ แต่ว่าที่บ่หลุดก็คือรัฐบาลไทยบ่หลุดในชุดนี้ครับ แต่ว่ารัฐบาลไทยกับลาวมันบ่เกี่ยวกันครับผมเนาะ ผมก็เลยบ่อยากนับใส่กันนะครับ นับแต่รัฐบาล นับแต่ตำราปอกๆ แต่ว่าคันว่าหลุดนี่บ่หลุด เพราะว่าเรา ติดรัฐบาลไทยอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านที่นับเด้อครับว่านับ คันที่นับต่อไปอีกก็เป็นแปดงวดซ้อนแล้วครับผม สำหรับจับคู่ให้หลุด ตำราปอกๆ แต่ เลขวิ่ง เลขแล่น เลขออกกำลังกาย เราเข้า 0 เข้า 3 ครับ 0 เข้าทั้งสองตัว <laughs> เข้าทั้ง 0 เข้าทั้ง 3 ครับผม ตัววิ่งตัวแล่น ที่ว่าบ่หลุดก็ได้เลยครับผมนะครับ แต่ว่าแค่ว่าเฮาจับคู่ให้มัน หลุดซื่อๆ ครับ เลขวิ่งเลขแล่นบ่หลุด เข้าสองตัว สำหรับ 0 เข้าสองตัวพร้อม 3 ก็เข้าอีก พร้อมเป็นชุดเดียวกันกับรัฐบาลไทยครับผม อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนาม เราก็ให้ 58 ไป มันก็เข้าเป๊ะเลย บ่ได้กลับครับผม อันนี้คือเรื่องเก่าครับผมชุดเก่า ทีนี้เรามาคุยชุดใหม่วันศุกร์ครับ วันพุธเราบอกไปแล้วนะครับวันศุกร์นี้มี4มี9มี7 9ลองเป็น6ครับ เนี่ยตัววิ่งตัวแลนเด้อครับเด้อ นี่ตัววิ่งตัวแลนมีครับว่าหัน จับคู่ให้ซุยครับตาสอ ให้หา3ครับ มันออก4 3 <laughs> ซุยแต่ว่าจับคู่ ว่าเขาแต่ว่าตัววิ่งตัวแลนของเขาครับ รัฐบาลไทย อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามกับเขานะครับ ตาสอรุดแต่ว่าเราเขาอยู่เพราะวันนี้แหม <coughs> ขออภัยครับผม ตัวเด่นตัวมีตัว4มี4มี9มี7นะครับ9ลองเป็น6ครับทีนี้มาดูจับคู่ให้ครับ สำหรับวันศุกร์ที่19เดือน9 68นะครับเนี่ย มื้อนี้จะสอนไล่วันพุธครับผมประมาณ3 ทุ่มนี่แหละคือบ่เกินนี้ นะครับก็เลย ต่อเป็นวันศุกร์ที่19นะครับผม มี4มี9มี7ครับ9ลองเป็น6ครับจับคู่ให้มี4 9 4 7 9 7 0 4 5 9 5 3 1 5 6 1 0 7 6 9เลขเบิร์มี4 4 6 6 7 7 9 9ครับผม ย้อนไปทั้งอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับผม อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามก็มี4 5 4 6 5 7 3 7 8 4 3 4แล้ววงกลมให้34กับ45ครับผม สำหรับตัวสอวงกลมให้มี49 47 97แล้วก็จะมี04 59 69สำนี้ครับ เอาวงกลมใหม่ครับก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ FC ตสอนำโชคครับผมอย่าลืมว่าเราให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกประเภทครับผม ทุกแนวละนะครับเพราะสนับสนุน กัดอดบ่ได้ก็ซื้อ5 บาท10 บาทก็ว่างกันไปครับผม ถือบ่ได้หลายก็ถือดูเอาเนาะ งวดนี้เลข ตำราวปอกๆหลุดไปแต่ก็เข้ารัฐบาลไทยอยู่นะครับผมก็ถือว่าบ่ผิดหวังหลายคนอยู่ เราย้ายแล้วก็ดีใจอยู่เราถือแน่นอนล่ะ <laughs> แต่เราก็สิถือบ่พอได้โทรศัพท์ดอกพอ หักนั่นหักนี่แล้วก็ บ่มีโทรศัพท์คือเก่า <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับ FC สอนน้ำโชคทุกท่านนะครับผมทุกคนเลยครับผม ที่เข้ามา กดไลค์ให้ครับกดติดตาม มันก็บ่หลายดอกแต่ว่าเฮาก็ไปเรื่อยๆเนาะครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม ตาสอก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับผม ให้มันหลุดน้อยที่สุดละ แต่ว่าตัววิ่งตัวแล่นนี่ยากสิหลุดนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายรูปให้ดูครับ เพื่อนผมมันก็ขอบคุณมาอย่างใหญ่หลวงเลยครับเพราะว่า มันเบิ่งก็ออกไม่ประสงค์ออกนามครับ เล่าให้58มันก็ถือหลายเติบมันว่าแต่ว่ามันก็ บ่ใครเล่นเลขบ่ใครรัฐบาลไทยมันบ่ใครเล่นซื้อ ส่วนมากมันจะเน้น ตำราปอกๆซะมากกว่านะครับ ดีใจนำสุคนล่ะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยเฮาเด้อ ตาสอบอกถืออยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวท้ายรูปเบิ่งดอกครับเป็นหลักฐานตลอดเลยครับผมว่า ตาสอ ตัวหรือบ่ตัวครับเลี้ยงตัวนี่บ่ตัวแน่นอนครับผม ขอบคุณมากครับผมถือแน่นอนว่าถ้าเขามาเบิ่งตาสอครับผม บ่ถืออันนึงก็ถืออันนึงอยู่เพราะปานนี้ล่ะถือไปเรื่อยๆท้ายรูปเบิ่งเด้อครับผมบัดนี้เด้อขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันคือเก่า ครับผม นี่ครับผม ถ่ายมันได้ไกลหลุดดอกเนาะ เอาเพื่อความชั่วหลดแม่นบ่ นี่มาดู รัฐบาลไทยครับนี่รัฐบาลไทยเฮาให้0ให้2ให้3คือเก่าล่ะนะครับผม แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่ตัววิ่งตัวแล่นเฮาหลุดครับ ตัวจับคู่ตัวสอก็หลุดคือกันครับผมบ่เข้ารัฐบาลไทย แล้วเปี้ยครับผมผู้เขาอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับผม เข้า58นั่นนะครับตรงๆเล่าครับถือว่าเล่ากะเฮ็ดให้บ่ผิดหวัง รัฐบาลไทยครับเล่าจับเขา บัดนี้หลังจากนั้น เฮามาต่อเป็น ต่อเลยวันพุธครับผมต่อเป็นวันพุธ เฮาจับกระสุยครับผม อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามกระหลุดคือกันนะครับจับกระสุย เฮาให้5 5 4แล้วมันเฮาให้53มันออก43ครับผมสุยปัด ครับตัวนี้แต่ว่าตัวจับตัววิ่งตัว ออกกำลังกายเราที่ครับมันเข้า 0ครับ2ตัวครับเราก็มาเข้า3อีกครับผม จังซี่ล่ะมันก็เลยจังสิว่าจังได เพราะว่าหลุดกับบ่หลุดนะครับผมสรุปแล้วงวดนี้ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าน่าจะเข้ารัฐบาลไทยอยู่แล้วนะครับผม เอามาดูงวดใหม่บัดนี้เด้อติดตามงวดใหม่ครับคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม วันศุกร์ที่19เดือน9 68ครับผมให้เด่นไปมี4มี9มี7 9รองเป็น6ครับผม จับคู่ให้มี4 9 47 97 04 59 53 15 61 07 69 เลขเบิร์นมี 44 66 77 99 ตัววงกลมให้นะครับผมก็จะมี 49 47 97 04 59 69 ครับผม มาทั้งอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามครับผม อาจารย์ที่บ่ประสงค์ออกนามก็มี แกจับคู่ให้มี 45 46 57 37 84 34 แกวงกลมให้ก็มี 34 45 ครับผมเนี่ย มีส่ำนี้ล่ะครับ มื้อนี้คือสิบ่พลาด สำหรับตำลาวปอกๆ ของวันศุกร์ที่ 19 เด้อครับเด้อ หลังจากนี้ก็คือสิพักผ่อนสู่คนครับผม นอนหลับฝันดีนะครับผม ขอบคุณครับผมที่กดไลค์กดแชร์ให้กัน กดติดตามให้นำ เข้ามาเบิ่งตาสอครับผม หลายคนก็สิถืกอยู่ดอกรัฐบาลไทยว่าหั่นเนาะ แต่อาจจะผิดหวังเพราะว่าตำลาวปอกๆ มันหลุด ก็ถืกอยู่ในชุดเดียวกันนี่ล่ะ คือเก่านั่นล่ะเนาะ ขอบคุณครับผม ขอให้โชคดีมีความสุขกันคือเก่าล่ะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ให้นอนหลับฝันดีครับผม พ้อกันใหม่หลังจากตำลาวพัฒนาวันศุกร์ออกเด้อครับ พ้อกับตาสอคือเก่าล่ะ มาหาคือเก่า คิดฮอดคิดถึงกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาสอด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณครับผม